สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมีของ rare item นะมาแบ่งปันกันนะครับมา อ่าน้องออยแกะ แกะให้พี่ทีมาดูกันว่ามันคือเครื่องอะไรได้มา จำนวนจำกัดก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็กะว่า จะเอามาแบ่งปันสำหรับคนที่ชอบเครื่องตัดหญ้านะครับของแบรนด์ Husqvarna รุ่น หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู นะ นี่ก็มาแยกหัวแยกก้านมานะเออได้ไหมแกะได้ไหม อืม อืม เอายกมาสักลังเลยเออยกมาสักลังเลย แกะได้ไหมตัดตัดครับเผื่อบางคนที่ยังหลงไหล ยังชอบในแบรนด์ Husqvarna อยู่นะมาไปยกวันนี้เลยครับมายกวันนี้เลย อ่า อ่ะอันนี้ นี้ นี่นะ นะครับนี่คือรุ่น Husqvarna นะนะครับ Husqvarna ตัว หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู ตัวนี้เป็นหัวเครื่องนะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาแกะให้อ่าน้องออยแกะเลยครับ อืม แกะดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้าง นะครับ นี่ อ่าตัวนี้นะชุดสายสะพายอ่ะนะครับแกะมาเลยครับ มีอะไรบ้างอ่ะ มีชุดใบบังตอนะฮะ อ่ามีแฮนด์นะชุดแฮนด์มานะครับ อืม นี่ครับก็มีอุปกรณ์ ของเขาให้มาอย่างนี้เลยแบบของใหม่นะครับไม่ใช่ ของมือสองนะครับเป็นของที่ นี่ครับ Husqvarna หนึ่งสี่สาม นี่ หลุดมาอย่างนี้เลยนะครับไม่เคยผ่านการ ใช้งานใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับนี่ น้องอ้อยไปเอาก้านมาปะ นี่นะครับผมให้ดูกัน ของใหม่กิบๆเลย นะครับของใหม่กิบๆเลย คอยอีเคดะนะครับชุดคัดไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะ นะครับคาบูวาโบ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับคาบูวาโบนะ ของใหม่กิบๆใหม่เก่าเก็บ ไม่เคยผ่านมือใครเลยเอามาแบ่งปันกันนะอุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีประมาณนี้มีชุดสายสะพายด้วยนะครับ ชุดสายสะพายมีชุดบล็อก ขันหัวเทียนมีถ้วยกันสึก นะครับมีนวมมาให้อย่างนี้นะ นี่ ออยเอาก้านมาแล้วนะครับนี่อ่าแกะเลยครับ นี่ยกก้านออกมาเลยนี่อ่ะ เดี๋ยวเอากล่องออก นี่ผมถ่ายให้ดู นี่สภาพแบบดูถ้วยนะครับถ้วยไม่เคยผ่าน การใช้งานเลยนะตัวชามคัดนะครับนี่ นี่คือรุ่นนี่ผมยกให้ดู ถนัดถนัด นี่นะดูนะอ้าว นี่นะครับ หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู นะ สภาพก็ประมาณนี้อาจจะมีคราบนิดนึง แต่มันไม่ใช่คราบจากการใช้งานนะครับ มันเป็นคราบที่มันเก็บ เดี๋ยวผมเช็ดทำความสะอาดให้ก็หายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวประกอบให้เสร็จก่อนสำหรับท่านไหนที่สนใจ Husqvarna หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะ ผมให้ในราคาแบ่งปันกันเลย ให้ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ให้ในราคาแบบแบ่งปันกันเลย ไม่ต้องการที่จะเอามาบวกกำไรที่แบบมันเยอะแยะมากมายนะครับ เอาไว้ให้ใช้สำหรับคนที่หลงไหลในความเป็น Husqvarna หลงไหลยังติดอกติดใจกับ หนึ่งสี่สาม อาร์ ทู อยู่ แต่ว่ายังหาเครื่องใหม่ยังไม่ได้ สามารถ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค ได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าของมีมาไม่เยอะ มีมาแบบจำนวนจำกัดจริงๆสำหรับท่านไหนที่สนใจนะ ก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ